สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวคนเดิม เพิ่มเติมคือ คือ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้น้องไข่ดาวก็มากันที่เว็บ LuckyNiki เนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็หากใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามข้อมูลในลิงก์ได้เลยนะคะ ทุกคนที่น้องไข่ดาวแปะไว้นะ โอเคค่ะ วันนี้น้องไข่ดาวจะพาคุณผู้ชมมาเล่นเกมอะไรดีนะ มันมีให้เลือกนะคะ ตรงนี้เป็นสล็อตเกมใหม่นิยมมากที่สุด วันนี้น้องไข่ดาวจะเลือกไปที่แจ็คพอตประจำวันนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าจะเล่นเกมอะไรดี อืม พูดอีกไหม วันนี้พกทุนวันที่ สองพัน นะคะทุกคน แจ็คพอตประจำวันเหรอ เล่นเกมอะไรดีนะ Lion Dance ไหม อืม อ่ะ ไปที่ Lion Dance ก็ได้ค่ะทุกคน รอสักครู่นะคะ เฮ้ Red Tiger เจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานั่นเองค่ะทุกคน พอเข้ามาแล้วก็จะบอกรายจ่ายเลยเนาะ โลกที่มีแผ่นป้าย คือมันจะเป็นฟีเจอร์ช่วยในเกมนะคะทุกคน อ่า นี่โลกต่างๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะสุ่มให้เราเอง หมุนฟรีค่ะทุกคน ฟีเจอร์พิเศษนะ โอเค ประมาณนี้หัวสิงโตน่าจะเป็นวายนะคะทุกคน แล้วก็สัญลักษณ์รายจ่ายต่างๆนะ เรียงจากมากไปหาน้อยเลย ตามนี้นะคะทุกคน รายจ่ายทั้งหมดนะอยู่ที่ สี่สิบ ลายนะคะทุกคนวันนี้เราก็พกทุนมาที่ สองพัน ค่ะ เดี๋ยวจะเบ็ดไปที่สัก สามสิบ เลยแล้วกันค่ะทุกคน โอเค ลุยกันเลย โอ้ มาถึงแจ็คพอตก็ออกนะคะ ถือว่า เป็นมิตรหมายที่ดีเนาะ <laughs> อุ้ยมาสองอันน่ะทุกคน โอ้แจ็คพอตขั้นต่ำก็คือ เก้าพัน เลยนะคะทุกคน แพงสุดเมกาแจ็คพอตนี้ก็คือ ล้านห้า ตอนนี้เราอยู่ที่โลกแห่งการเรียงกันของแผ่นป้ายใหญ่เนาะ อู้ มาอย่างนี้ โบ๊ะเขาให้รางวัลใหญ่ค่ะทุกคน เค เท่าไหร่เอ่ย โอ้สามร้อยแล้วนะ อุ้ยหกร้อยแล้วทุกคนเจ็ด ยังไหลเร็วอยู่นะคะตอนนี้เก้าแล้วสิบ โอ้ จะได้เลิกไวปะเนี่ย <laughs> เลิกไวคุณผู้ชมจะว่าไปเนี่ย รางวัลพิเศษเลยนะคะทุกคน โอ้ โอ้ สองแล้ว เอ้ยยังไม่หยุดค่ะทุกคน จะสามไหม โอ้โห ถ้าน้องไข่ดาวเลิกไวนี่ไม่ว่ากันนะคะทุกคนสามจริงด้วยโอ้โหมหาศาลแล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย สามอันเอ้ย สี่แล้วนะคะทุกคน เป็นมหาศาลเลยนะ โอ้โอ้ จริงปะเนี่ย เฮ้ย ถือว่ามาไวเหมือนกันนะคะทุกคนเราเบ็ดไปเหลือประมาณพันเจ็ดนะ โอ้ โหสุดยอด ครึ่งหมื่นนะทุกคนตอนนี้ยอดรวมของเรา หกพันเจ็ดร้อย นะ โอ้กำไรเน้นๆเกือบ ห้าพัน เลยนะคะทุกคนน้องไข่ดาวก็ต้องขอ bye bye เลยละกันค่ะคือ กำไรเกินครึ่งแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะสำหรับทุนที่เราพกมานะวันนี้ก็ขอพอกันแค่นี้ละกันนะคะหากใครชอบเนาะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องไข่ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย